สวัสดีครับก็มาพบกับเปารีวิวนะครับผมก็มาพบกับการที่ผมจะนำสินค้าเครื่องมือช่างนะครับ มารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะวันนี้ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมหน่อยนะครับผมครับก็วันนี้นะครับสินค้าที่ผมนำมานะครับ ก็เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะครับ แบรนด์ที่ผมนำมาวันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ rowel เนาะส่วนตัวรุ่นก็อยู่ที่รุ่น DJS 080-D นะครับผม คุณสมบัติในเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติในเบื้องต้นของเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับผมสามารถ ตัดไม้นะครับ ตัดไม้เนี่ยได้ถึง 80 มิลก็คือสูงสุดเนี่ยเขาสามารถตัดไม้ได้ถึง 8 เซนเลยนะครับผมความหนาเนาะส่วนมากหรือว่าตัดอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมก็ได้อยู่ที่ 12 มิลเลยครับส่วนว่าเหล็กนะครับเหล็กสูงสุดจะได้อยู่ที่ 6 มิลนะครับผมตัวนี้ก็เหมาะกับช่างทั่วไปนะครับ งาน DIY งานเฟอร์นิเจอร์นะครับผมสำหรับที่ช่างจะไปตัดเหล็กบางๆ ตัดไม้นะครับผมตัวนี้ก็คือเหมาะสมเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียบไฟหรือว่าอะไรนะครับ สามารถใช้งานได้ ไร้สายเนาะเราก็สะดวกสบายตรงนี้นะครับผม ส่วนที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยระยะชักนะครับผมอยู่สูงสุดอยู่ที่ 26 มิลเนาะชักขึ้น 13 มิลชักลง 13 มิลเนี่ยระยะชักเนี่ยยิ่งมากนี่ก็ยิ่งดีนะครับผมว่าระยะชัก เยอะหน่อยเราก็ตัดไม้ความหนาได้มากนะครับผม ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ตัวของมอเตอร์ brushless แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเป็นมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านเนาะครับการใช้งานเนี่ยครับผมก็ถือว่าถ้ามอเตอร์ brushless เนี่ยความถึกทนเนี่ยก็จะมากกว่าตัวที่เป็นแปรงถ่านเนาะครับผม ส่วนการเตะใบนะครับผมระยะการเตะใบเนี่ย คือจะตัดให้กินเนื้อไม้มากไวหรือว่าจะช้าช้าเนี่ยมันก็จะตัดแนวตัดก็จะละเอียดหน่อยเนาะ แต่ถ้าเราเน้น ตัดไวเนี่ยผมก็สามารถปรับได้ถึงตัวนี้ปรับได้ 3 ระดับนะครับผม 1 2 3 เนาะครับระยะการกินของเนื้อชิ้นงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมโดยเลื่อยจิ๊กซอว์โดยทั่วไปเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับองศาได้นะครับ ปรับตัดองศาได้เนาะครับผม แล้วก็ตัวรอบนะครับสูงสุดเนี่ยเราสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับผมรอบสูงสุดของเขาเนี่ยรอบเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่ 800 รอบนะครับต่อนาทีเนาะรอบสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 3,200 รอบเลยนะครับ ส่วนการปรับเนาะก็อยู่ได้ถึง 6 ระดับเลยนะครับ รอบในการทำงานเนาะ ครับ 1 2 ครับผม6ระดับนะครับการ safety เนาะก็บางทีเราเผลอเนี่ยเผลอที่จะไปกดเนี่ยครับหรือว่าเด็กไปกดเนี่ยมันก็มีการล็อกกด safety ก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้งานตัวนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวด้ามที่จับเนี่ยด้ามจับเนี่ยก็กันลื่นอย่างดีนะครับผม ครับ สินค้าก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสินค้าของแบรนด์ rowel เนี่ยก็รับประกันให้ที่1ปีเนาะพี่ๆท่านใดนะครับอยากมาชมสินค้าตัวจริงได้ก็ห้างชั้นนำนะครับทุกสาขาเลยเนาะทุกห้างเลยนะครับผมสินค้าของแบรนด์ rowel นะครับหรือว่าผมก็จะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่างเช่นทุกๆคลิปเนาะคุณพี่ก็สามารถเข้าไปดูเบื้องต้นได้นะครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ